ปิดผมขาวให้เข้มสนิท ปิดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคบิว
สวัสดีวันอังคารสีชมพูนะฮะแล้วก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับผมกับผมฟีรัศนนท์นอสุวรรณนะฮะทางหน้าจอเนชั่นทีวีช่อง 22 นะครับในรายการคมชัดลึกบันเทิง Special แน่นอนว่านอกจากงานประกาศรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด 2566 กันแล้วนะฮะเรายังมีข้อมูลข่าวสารเด็ดๆนะฮะในช่วงของบันเทิง On Stage ครับวันนี้มีอะไรไปติดตามกันดีกว่าฮะ ยังคงต้องเกาะติดกันครับผมสำหรับความคืบหน้าในกรณีของคดีหมื่นปีอย่าง Forex3-D ฮะที่ก่อนหน้านี้นั้น DSI ได้ออกหมายเรียกกลุ่มดารานักแสดง ดีเจ ให้มาพบพนักงานสอบสวนในฐานะพยาน คดีฟอกเงิน Forex3-D โดยมีชื่อของรัฐภูมิโตคงทรัพย์ หรือว่าฟิล์มและก็ดีเจดังอย่างนายวิเชียรกุศลมโนมัยหรือว่าดีเจเพชรจ้ารวมถึงกระปุกพัชราทับทองแฟนสาวของพระเอกหนุ่มกระทิงขุนณรงค์ครับพร้อมกับคนใกล้ชิดหลังจากมีการตรวจสอบเส้นทางการเงินเชื่อมโยงกับนายอภิรักษ์โกธินั่นเองขณะที่ต่อมาครับด้านดีเจเพชรจ้านั้นได้โพสต์คลิปชี้แจงในประเด็นการรับโอนเงิน 50,000 บาทจากคุณอภิรักษ์เข้าบัญชีเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม ปี 2018 ซึ่งมี 1 ยอดถ้วน โดยโอนเข้ามาเมื่อ 5 ปีที่แล้วครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็คือการจ้างโพสต์จากภาคโชว์รูมรถแห่งหนึ่งนั่นเองฮะส่วนด้านหนุ่มฟิล์มรัฐภูมินั้นนะครับก็ออกมาย้ำครับว่าผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับธุรกิจ Forex3-D ไม่เคยไปรู้เห็นหรือไปเล่นของระบบ Forex3-D ผมและก็บริษัทนั้นเป็นเพียงคนรับจ้างเมื่อมีลูกค้ามาจ้างงานเราก็ต้องทำครับและในเวลานั้นปี 2561 ทีมงานผมตรวจสอบกันดีแล้วว่าบริษัทผู้จ้างไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรเลยรับทำเกมให้สุดท้ายนี้ผมขอเป็นกำลังใจให้กับผู้เสียหายทุกๆคนนะครับและตัวผมนั้นจะเข้าไปให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ที่สุดแก่เจ้าหน้าที่ในวันที่ 8 นี้ครับถ้าเจ้าหน้าที่ให้ไปเร็วกว่านี้จะรีบไปเลยครับส่วนด้านผู้อำนวยการกองคดีธุรกิจการเงินนอกระบบนั้นครับกล่าวว่าการชี้แจงของดีเจเพชรจ้าและก็ฟิล์มรัฐภูมินั้นสามารถทำได้แต่ถึงอย่างไรแล้วก็ต้องเข้ามาให้การกับ DSI อย่างเป็นทางการเนื่องจากประเด็นดังกล่าวนั้นเป็นเรื่องที่ไปเกี่ยวข้องกับผู้ต้องหาในคดีที่ DSI นั้นรับผิดชอบจำนวนเงินจะมากหรือน้อยไม่เกี่ยวเพราะพนักงานสอบสวนจะพิจารณาในเรื่องของนิติสัมพันธ์หรือว่าสัญญาข้อตกลงต่างๆที่มีผลในทางกฎหมายของบุคคลทั้งสองจึงต้องเรียกมาให้ข้อมูลดังนั้นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนเป็นการชี้แจงตามขั้นตอนเพราะเส้นทางการเงินของผู้ต้องหาไปเชื่อมโยง ก็ต้องเรียกมาสอบถามตามขั้นตอนปกติครับ อย่างไรก็ตามครับในวันนี้วันที่ 25 กรกฎาคมนั้นอธิบดี DSI นั้นมอบหมายให้กับโฆษก DSI ดำเนินการแถลงชี้แจงรายละเอียดเพิ่มเติมพร้อมตอบข้อซักถามกับสื่อมวลชนเพื่อให้สังคมนั้นรับทราบถึงหลักเกณฑ์การทำงานของทาง DSI เรื่องนี้จะเป็นอย่างไรก็ต้องติดตามกันต่อไปครับ